ซุมเจ้าเคยได้ยินเรื่องผีกองกอยแหน่บ่ หลายคนบอกว่าหน้าตามันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็อาจสิเป็นไปได้เบิดนั่นละ ผีกองกอยมันเป็นอสุรกายชนิดหนึ่งเดะ มีรูปร่างหน้าตาแล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่ง บ่ได้คือกันดอก แต่ว่าผีกองกอยที่แอดเคยเห็นนี่ มันเป็นแบบนี้ เอานี่ ซุบหัวไว้แบบนี้เด้ออย่าเอาออก เป็นจั่งใดแล้วเห็นบ่ นายอินเอาหน้าบอแบดใส่หัวให้ลูกสาวนางแก้มผู้ใหญ่ กับนางก้อนลูกสาวฝาแฝดคนรองอีกคนหนึ่ง จากนั้นก็เอาสายหม้อแบตพายใส่ไหล่ให้เด็กน้อย อย่าแข้งมันแห้งเด้อ ระวังน้ำกรดมันไหลออกแน่ล่ะ แต่ว่าพอกับปิดดีแล้วล่ะว่า นายอินว่า มื้อนี้เพิ่นสิพาลูกออกไปฝึกวิทยายุทธ บ่ได้มีลูกชายก็เลยฝึกให้ลูกสาวนี่ละวะ เอา นี่อีแก้ม มึงเป็นเอื้อยพายของอีกอันหนึ่งเด้อ ของอันบักใหญ่ แม่นแท้กับเด็กน้อยหกขวบ ผู้น้อยๆจ้อยๆแห่งเบิ่งใหญ่คัก แปะสิซ้ำกับคนพุ่นละ มันคือหนักแท้จ้านางแก้มว่า ส่วนนางก้อนสี่ขวบนี่บ่จมหยัง มันแห่งมักการผจญภัย ผู้พ่อกับพายเอาปืนแก๊ปกับปืนลูกซองอย่างละบอก ต้องระวังภัยย้อนมันอยู่กลางทงกลางทา ซุ่มโจรปล้นงัวปล้นควายมันหลาย ได้สิซุ่มมาลักปลาอีก ที่สำคัญมันอยู่ใกล้บุงซี่ ป่าผืนน้อยๆแต่ว่ามีสัตว์ป่าซุ่มมันเฮ็ดอันตรายคนใดนะอยู่บักหลาย ใส่เกิบบูทซะแล้วย่างนำหน้าลูกไป เด็กน้อยสองคนก็ดีใจได้ออกเที่ยว เถียงนาเพิ่นสร้างเป็นบ้านสองชั้น มันตั้งอยู่กลางทงพอดี ย่างระวังแน่เด้อ นางนวลผู้เป็นแม่ฮ้องมาใส่ นางการแฝดผู้น้องกับน้องสาวหลาอีกคนหนึ่งนี่ พากันอยู่เทิงเถียงนา ผู้แม่ก็ลงมาล็อกประตูไว้ หน้าไฟมันใหญ่มันก็บังตาเด็กน้อย เพิ่นก็ยู่มันขึ้นเรื่อยๆ หันไปทางใดก็สิมีไฟส่องไป มันก็เบิ่งบ่ทันได้ชินตาปานใด ดินหลังฝนตกใหม่ๆก็สีจืดๆ น้ำฝนเกาะอยู่เทิงหญ้าก็หลายอยู่ เพิ่นก็พากันย่างลงไปนำกระแท่นาใหญ่ มันสิลงไปทางสร้างหน่วยหนึ่งที่เพิ่นขุดไว้ พู้น แปจะฮอดแดนนาพ่อใหญ่กัน เลี้ยวความไปจักหน่อยก็จะเห็นกกโพธิ์ใหญ่อยู่นาเพิ่น แต่กี้มันเคยมีไฟดวงบักใหญ่ขึ้นเด้ แต่ว่าก็บ่เห็นขึ้นมาหลายปีแล้วละ ย่างมาฮอดกลางทง มันจะมีกกเสียกกหนึ่งขึ้นอยู่กลางงานนาพอดี มันมีโพงอยู่เทิงกกมัน แย่งไฟขึ้นไปก็เห็นตาตาเหลียงๆ ฮู้ ฮู้ นกฮูกคอกหนึ่งเฮ็ดเฮียนอยู่เทิงหัน วาย นกอีหยังคือตาใหญ่แท้ อีนางแก้มคิดบ่ทันได้เว้าอีหยังดอก นายอินฟ้าวลาวลูกสาวสองคนลงไปหมอบอยู่หลังคันแท่นาใหญ่ ใกล้ๆสร้างนั่นละ ปิดไฟหม้อแบตเทิงหัวซะแล้ว อย่าปากอย่าปากผีกองกอย พากันหลบอยู่นี่เด้ออย่าออกมาพ่อสิไปยิงผีกองกอยมันมาลักกินปลา นายอินซิมลูกค่อยๆจากนั้นก็จับปืนแก๊ปขึ้นมาถือไว้ส่วนปืนลูกซองเพิ่นก็เอาสายพายเบี่ยงข้ามหัว ค่อยๆย่องออกจากคันแท่ เด็กน้อยสองคนก็เดคอเบิ่งใจเต้นตึกตักตึกตัก ผีกองกอยคืออีหยังน่ะ นางก้อนถามเอื้อยแต่ว่านางแก้มเอามือจุๆปากไว้บ่ให้เว้าย้อนมันก็บ่ฮู้คือกันมันเป็นคืนเดือนหงายสิบสี่ค่ำเสียงอีเกิ้งเกือบสิเต็มดวง เหลียวเห็นเบิดเด้ นายอินก็ค่อยๆหมอบไปนำคันแท่นา เหลียวไปทางขอบสระหนองบัวมันอยู่บ่ไกลจากนี่ปานใดดอก เห็นโตอีหยังจักอย่างหนึ่งน้อยๆซ้ำนางก้อนนี่ล่ะแขนขาลีบๆยาวๆผิวเกลี้ยงๆสีน้ำตาลเหลืองๆ หัวฟู่ๆโดดย่องย่องย่องอยู่ขอบสระ มันโดดไปใส่เบ็ดหลังนั่นเทื่อ ยกขึ้นมาเบิงพอมีปลามันก็จับกิน เบิดแล้วก็โดดไปใส่อีกหลังนึงบ่มีก็โดดต่อไป นางแก้มกับนางก้อนนี่จำได้ย้อนแต่ตอนหัวค่ำนี่เพิ่นพากันไปขุดขี้ไก่เดียนอยู่นาใส่เบ็ดนำพ่อเสียบไว้อ้อมหนองหนองนี่มันบ่ได้มีคูสระใหญ่ๆสูงๆเด้มันเป็นคันแท่นาน้อยๆธรรมดาแต่ว่ามันผัดเป็นงานลงบักใหญ่ อยู่ต่ำกว่าหมู่น้ำบ่ขาดจักเทื่อเลยปล่อยให้เป็นสระ คู่ปานผู้ปูเพิ่นนี่ก็หาบัวสายมาปลูกไว้เต็มเลยเอิ้นว่าสระหนองบัวพอนายอินหมอบไปฮอดจุดที่เป็นระยะยิงเหมาะๆเพิ่นก็ปลดเซปืนแก๊ปออกประทับด้ามใส่บ่า เล็งคราวหนึ่งก็ซัดเปี้ยง พลาดเป้าผีกองกอยมันได้ยินเสียงปืนมันก็หันมาทางนายอินฮ้องก้อยก้อยโดดย่องย่องหนีนายอินเปิดหม้อแบตแล่นนำทิ่มปืนแก๊ปจับเอาปืนลูกซองขึ้นมาเล็ง เปี้ยงเสียงดังไปฮอดเถียงนาบ่ถูก นางแก้มกับนางก้อนลุกขึ้นมายืนเบิ่งทั้งกระแท่นา รุ่นพ่อเจ้าของเห็นตาไฟหม้อแบตแล่นไปนำคูสระ บ่ายหน้าไปทางบุงชีทางคลองชลประทานพุนละเสียงปืนอีกนัดหนึ่งก็ดังขึ้นเปี้ยง เสียงผีกองกอยฮ้องบักแฮงก้อย บ่ทันโดนนายอินก็ย่างกลับคืนมาหาลูก มันไปแล้วละ มันมาลักกินปลาเฮา เปิดไฟหม้อแบตให้ลูกซะแล้วพากันย่างไปขอบสระ ส่องไฟเบิ่งหันเบิ่งนี่เห็นแต่ฮอยตีนน้อยๆคือฮอยตีนคนนี่ล่ะ อย่าย่างเหยียบฮอยมันเด้อ บอกลูกย่างไปเบิ่งเบ็ดหลังใดก็บ่มีปลาจักตัวมันเป็นอีหยังพ่อนางแก้มถามพ่อ มันเป็นผีกองกอยมันมักกินปลา พอเห็นฮอยมันมาเลาะอยู่นี่หลายเทื่อแล้วหัวตะพ่อโตมันนี่ล่ะนายอินตอบ ย่างอ้อมไปสุดหม่องที่เพิ่นใส่เบ็ดไว้ มีปลาขาวกับปลาข่อย่างละโตพอได้กินยามมื้อเช้าอยู่ พี่ยิงมันไปสามดอก มันล้มลงแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง มันแปลกอยู่เด้ นายอินเว้าสู่เมียฟัง เฮ้ย บ่แม่นเจ้ายิงบ่แม่น มันตื่นเสียงปืนก็เลยแล่นล้มซื่อๆนี่ล่ะ นางนวลว่า จากนั้นยามมื้อเช้านายอินก็ลงเฮียนแต่เช้า แบกปืนบอกหนึ่งไป ย่างไปทางสระหนองบัว นำฮอยตีนผีกองกอย มันเป็นฮอยน้อยๆส่ำตีนเด็กน้อยนี่ล่ะ แต่ว่าฮอยตีนมันเบิ่งแปลกๆจั่งใดบุ เป็นคือยังคนย่างถอยหลังนี่ละ ทั้งๆที่มันก็แล่นไปข้างหน้า นำฮอยไปจนว่าฮอดป่าบุงซี่ เห็นฮอยตีนมันแล่นเข้าไปข้างใน ตีนบุงซี่นี่มันบ่ห่างจากสระนี่ปานใด มีขันไว้แน่ตะโนนโนนหนึ่ง เพิ่นพากันขุดหลุมสิปลูกบักทั่วบันเถาะ บุงซี่หม่องนี้มันอยู่ใกล้กับสถานีสูบน้ำชลประทาน เพิ่นสิย่างเข้าไปในป่าก็เป็นหกๆ วังเวงจังใดบุ มีเสียงหยังจักอย่างฮ้องอืด อืดออกมาจากในป่า เบิ่งแล้วว่าเป็นตาปลอดภัย ตัดสินใจบ่เข้าไป พอนายอินหันหลังย่างกลับ ก็ได้ยินตั้งแต่เสียงฮ้องก้อยค่อยๆ เพิ่นก็แงกไปเบิ่ง จับปืนขึ้นมาตั้งท่า เตรียมสิยิงวันเถาะหาเทื่อมีหยังแล่นพรวดพราดออกมา โดนก็บ่มีหยังเกิดขึ้น เลยย่างกลับไปเถียงนา พอยามกลางคืน หลังจากที่เอาลูกเขานอนแล้ว นายอินกับนางนวลก็พากันออกมาหดบักทั่ว มันพวมสิแตกใบแล้วละ นายอินก็ถือปืนคอยระวังให้ ให้เมียแล้วหิวน้ำหดผัก จากนั้นก็กลับเข้าเถียงนา พอบักทั่วเริ่มสิใหญ่แน่ นางนวลก็พาลูกสาวสี่คนนี่แหล้วไปหาตัดข้างบักทั่วในบุง มันก็อยู่บ่ไกลกันปานใดเนาะ โน่นปลูกบักทั่วนี่ย่างบ่พอยี่สิบก้าวก็ฮอดแล้ว ผู้แม่ก็ตัดไม้ มัดเป็นกำแล้วก็ให้ลูกแบกออกมา แม่มันคือเป็นตาย้านแท้ ซุ่มเด็กน้อยว่า เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังขนคิงลุกแปลกๆ มันบ่มีหยังดอกลูก แค่ป่าไม้ซื่อๆ ผู้แม่ว่า แต่ก็บ่ไหวเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังตลอดคือกัน ความรู้สึกมันบ่ปลอดภัยเนาะ คือยังมีสายตาคนแนมเบิ่งอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ย่างเข้าป่ามา พอตะเว็นเริ่มสิต่ำแน่นางนวลก็พาลูกออกจากป่า มื้อรุ่นก็มาไหมย้อนมาทันได้พอเนาะ มื้อนี้มันผัดมีเสียงอีหยังจักอย่างแล่นเหยียบใบไม้โคกคากโคกคากอยู่ในป่าบ่ไกลดอก ลักษณะสิบ่ใหญ่ปานใดดอกตัวมันนั่น ส่ำลิงนี่ล่ะ แล่นอยู่บักหลายตัว เหลียวไปเห็นตัวมันเด้ ย้อนต้นไม้มันขึ้นน้ำก็เลยบัง ลิงบุงกะเบาตี้ว่าซั่นแม่ว่า ย้อนเลยไปจนสุดบุงนี่ มันสิมีลิงอยู่ฝูงหนึ่ง มาหากินหมากกะเบา บัดยามมันเห็นคนไปมันก็สิโดดข้ามง่าไม้ไปกกนั่นกกนี่ให้คนเบิ่ง แต่ว่าอันที่เห็นแล่นลุดลัดลุดลัดอยู่นี่ มันบ่ได้ปีนกกไม้ มันแล่นอยู่เทิงขี้ดิน อีนางก้อนเพิ่นก็ก้มลงไปส่อง เห็นตัวหนึ่งยืนลี้อยู่หลังพุ่มไม้ มันตัวบ่ใหญ่ปานใดเด้ แต่ว่าตาโปนๆจ้องมาคือกัน จากนั้นมันก็ลุบเข้าไปในโพรงดินใต้หลืบต้นไม้หกๆ ประมาณจักเดือนกว่าๆนายอินกับนางนวลก็พากันสูบน้ำสระหนองบัวสิพากันสระปลา สระมันใหญ่แฮงต้องสูบน้ำสองสามมื้อพู้นเด้จั่งสิบก เพิ่นก็ตั้งเครื่องสูบน้ำดีเซล อวยน้ำลงไปใส่แปลงบักถั่วก่อน ก็ว่าสิบ่ต้องหดอีกจักสี่ห้ามื้อว่าซั่นจากนั้นก็จั่งอวยลงฮ่องน้ำมันสิไหลลงพู้นซี่พู้นละ มีดางห่างๆสุบไว้ปากท่อกันปลาออกแต่ว่าซุมปลาซิวกับกุ้งรอดออกได้เพิ่นก็เอาตรงไปไว้ปลายท่อก่อนส่งลงฮ่องน้ำ ก็ได้กุ้งได้ปลามาเฮ็ดปลาจ่อมบักหลาย ระหว่างที่สูบน้ำก็พากันเก็บปลาไปพร้อมเด็กน้อยก็พากันม่วนอีนางก้อนถืกเงียงปลากะแง่งตำไห้ว่าซั่นแล้วปวดเนาะแต่ก็บ่จื้อ แล่นลงไปงมนำเขาคือเก่าได้ปลาแล้วก็อาศัยหาบกะตาเอาไปขายในหมู่บ้านพู้นไกลๆอีกสองสามโล พอยามกลางคืนเพิ่นก็สิเซาสูบเด้ให้เครื่องมันได้พักเพิ่นผัดลืมไปว่าเจ้าของตรงปลาไว้ปลายท่อ ซัวคิดได้ก็มืดแล้วเนาะ นายอินก็เอาไฟหม้อแบตใส่หัว พายปืนถือคุย่างออกไปป่าบักทั่วที่มันอยู่ข้างๆก็พวมสิออกดอกต้นมันก็เป็นพุ่มแล้วย่างเลาะป่าบักทั่วไปได้จักหน่อยก็พ้อเครื่องสูบน้ำเห็นแต่อีหยังโดดย่องย่องไปสี่หาตัว ตัวมันซ้ำเด็กน้อยนี่ละ หัวฟูฟูเพิ่นก็เลยแล่นนำผีกองกอย เพิ่นฟ้าวทิ่มคุจับปืนขึ้นมาเล็งแต่ว่ามันก็แล่นสวดสวดเข้าไปในบุงเบิดแล้วย่างไปเบิ่งตรงย่างตั้งแต่ขี้เงียกุ้งกับปลาก็เสียเบิด ห้อยผีกองกอยตัวนี่ ปอดมันมากินปลาในตรงแปเบิดเลยนายอินคิด ระวังตัวกะซองเบิ่งซ้ายปลาบ่เห็นหยังผิดสังเกตเลยเทปลากับขี้เหี่ยที่เหลือออกย่านมันเน่าคาตรงจากนั้นก็ถือคูเป่ากลับเถียงนา พอยามมื้อเช้าก็พากันมาสูบน้ำหาปลาอีก เก็บปลาพวมสิเบิดแน่ก็บ่ายซะก่อนก็หยุดหานางนวลก็หาปลาเข้าไปขายในหมู่บ้านอีก พอตกค่ำนายอินก็พานางก่อนลูกสาวฝาแฝดผู้รองกับอีแก้มผู้เอี้ยย่างลงไปทางสระปลาแบกปืนไปพร้อม ย่างมาได้วังเคิงทางเหลียวลงไปในสระ เห็นตั้งแต่คนจอยๆน้อยๆหัวฟูๆผ้าบ่นุ่งผิวเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง เป็นเรียบเรียบมันๆคือเขียดตะปาดนี่ล่ะ ตัวสูงประมาณเมตรหนึ่ง ซ้ำเด็กน้อยเจ็ดแปดขวบ พวมหันหลังกลมๆเงยๆอยู่กลางสระหมองมีน้ำตองลองพอย่างเข้าไปใกล้เห็นตะมันจับปลาเข้าปาก นายอินก็บอกลูกให้เบาๆพากันค่อยๆย่องเข้าไปนำคันแท้ นายอินยกปืนขึ้นเล็ง สงสัยมันสิได้ยินเสียงคนซะได้บุ มันหันกลับมาทันที หน้ามันสิเป็นคนกะบ่แม่น สิเป็นลิงกะบ่เชิง แต่ว่าขาจ่อยๆลีบๆ หัวเข่าอยู่ข้างหลังคือไก่นี่ล่ะ มันงอศอกยกมือขึ้นไว้ข้างหน้า แล้วกระโดดย่องย่องย่องสลับขากันไปคือไก่ ฮ้องก้อยก้อยก้อย แล้วก็แล่นขึ้นจากสระ นายอินก็ซัดเปี้ยงทันที เสียงมันฮ้องก้อย ตัวมันน้อยแต่ว่าแล่นเร็วส่ำคน นายอินก็แล่นนำไป อีนางก้อนเห็นพ่อแล่นก็แล่นนำดากพ่อ นายอินซัดเปี้ยงไปอีกดอกหนึ่ง เข้าดากเต็มๆ เห็นแต่มันล้มเอฟไปกองอยู่กับกอหญ้า นายอินเบิดกระสุนแล้วก็แล่นเข้าไปสิเอาท้ายปืนตี แต่อยู่ๆผีกองกอยมันก็ลุกพรวดพราดขึ้น บ่เป็นหยัง แล่นย่องแย่งย่องแย่งหายเข้าไปในบุงซี มันคือเร็วเถอะวะ นายอินจ่ม มื้อนี้ทรงสีโตใหญ่กว่าเที่ยววังหัน นี่อาจสิเป็นโตใหญ่มันก็ได้ ย่างเบิ่งอ้อมสระก็เห็นแต่ฮอยตีนมันแล้ว ย่ำตมอยู่เนาะ นายอินก็ต้องแปลกใจ ย้อนตีนมันบ่ได้ซี้ไปข้างหน้าคือคน ตีนมันอวยไปข้างหลัง ทางเดียวกับหัวเข่านั่นล่ะ คือจั่งคนอวยขาสลับไปข้างหลังนี่แหม มันเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรหยังน้อ จั่งได้เกิดมาโตประหลาดแบบนี้ นายอินว่า กลับมาฮอดเถียงนา บอกเมีย เมียก็ว่า มันคือสิบ่กล้ามาอีกดอกติ พอยามมื้อเช้าก็พากันลงไปเก็บปลาที่เหลือให้เบิด แล้วก็เอาไปขาย ฝนตกสองสามเทื่อน้ำในหนองก็เต็มคือเก่า บัดนี้ฮอดยามบักถั่วออกหมาก เพิ่นก็สิพากันไปเก็บ หอนสิเก็บยามมื้อเว็นก็บ่ได้ ย้านมันบวบก่อนสิไปฮอดยามขาย ก็สิต้องไปเก็บยามกลางคืน กินข้าวกินน้ำเอาลูกเข้านอนแล้วก็จั่งไป แยงไฟเก็บเอา นายอินก็คอยระวังภัยให้ ย้อนว่าข้างบักถั่วมันอยู่บ่ห่างจากตีนบุง ที่เห็นผีกองกอยแล่นเข้าไปเนาะ ได้ยินแต่เสียงก้อยก้อยดังมาเรื่อยๆ อยู่ในป่าเลิกๆพู้นละ เก็บมาก็เอามานั่งมัดในเถียงนา นอนคราวหนึ่งแล้วก็ลุก เก็บบักถั่วใส่รถน้ำแล้วก็ยู้ออกไป ผู้ผัวก็ยู้มอเตอร์ไซค์ไปนำ บ่กล้าพากันขี่ออกจากนาเด้ ย้านคนรู้ว่าเจ้าของบ่อยู่ ห่าเทื่อมีคนมาจอบปล้นจอบหยังเนาะ ลูกน้อยๆสี่คนก็ขังไว้ในเถียงนานั่นล่ะ ใส่กุญแจข้างนอกซะแล้ว จูงค่อยๆบ่ปากบ่เว้าเด้ ไปสตาร์ทอยู่พู้นไกลๆพู้นน่ะ มื้อนี้ไปบ้านนี้ว่าซั่น เพิ่นก็สิไปส่งเมียไว้ บ้านใดที่เพิ่นลุกนึ่งข้าวแต่ดึกๆ ยืนลี้อยู่หม้องมืดๆข้างทางย้านคนเห็น พอแจ้งมาแหน่ก็ยู้รถน้ำไปขาย พอส่งเมียไปฮอดหม้องแล้ว นายอินก็จั่งสิกลับคืนมาทุ่ง เปิดเรือนเฮ็ดแนวกินแนวอยากสู่ลูกกิน เอางัวเอาควายออกคอก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาท่า พอจักบ่ายๆกะว่าเมียขายเบิดแล้วก็ขี่ไปเลาะหาว่าเพิ่นไปอยู่หม้องใด กลับมาทงเฮ็ดเวียกต่อ ค่ำแล้วก็ไปหาเก็บผักอีก เป็นจั่งซี้แหละอยู่หกเดือนซั่วบักถั่วสิเบิดค้าง บักถั่วธรรมดามันสิออกหน่วยบ่เกินสองเดือนก็สิเบิดแม่นบ่ แต่ว่าสูตรของนางนวลกับนายอินนี่เพิ่นสิขุดหลุมเติงเลิงบักเลิกเด้ ใส่ขี้งัวอัดลงไป ไปขุดขี้ดินโพนมาผสมเป็นคุพุ่น มันสิได้จุลินทรีย์จาวปวกอะนะ หน่วยสิยาวเป็นแขนพุ่นเด้ แล้วก็อยู่ค้างได้โดนจนว่าลืม นี่แหละเด้อพี่น้องผู้ใดอยากปลูกบักถั่วฝักยาวได้ผลดีๆ เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเด้อ แต่ว่ามื้อใดมื้อวันโกนวันพระนี่ ยามตีสามหลังจากที่นายอินกับนางนวลออกจากทุ่งแล้ว เด็กน้อยมันสิพากันได้ยินเสียงฮ้องก้อยก้อย แล้วก็เสียงเงา เงา ใหญ่ๆย่างอยู่เลาะเถียงนา หมาซุมเลี้ยงไว้สี่ห้าโตวก็เห่า มันมีหมาตัวหนึ่งเพิ่นผูกไว้ เห่านำหมู่ แต่ว่ามันก็คาโซ่ไปไสบ่ได้ ก็ได้ยินแต่เสียงฮ้องเอ็งเอ็งเอ็ง เสียงหมาตัวอื่นกัดกัน คราวเดียวก็มิด แม่นหยังน่ะ เด็กน้อยถามกัน บ่กล้าออกมาส่องเบิ่งเด้ มันก็ดึกแล้วเนาะ นายอินกลับมาฮอดเถียงนาตีสี่กว่า เห็นหมานอนตายก็สงสัยแล้ว ถามเด็กน้อยก็บ่ฮู้หยัง ย้อนได้ยินแต่เสียง ก็เว้าซ้ำที่ฮู้ บัดรุ่นก็พากันออกมาส่องเบิ่งแหน่เด้อ บ่แม่นอิหยังมากัดหมาตาย พ่อบอกลูก หาขี้เถ้าฮ้อนๆมาโปะแผลให้หมาตัวอื่นๆ แผลแต่ละตัวมันเป็นคือจั่งฮอยแข้วฮอยเล็บใหญ่ๆ แม่นตัวอิหยังบูมากัดหมาว่าซั่น นายอินคิด เว้าเรื่องนี้ให้ครูปานผู้เป็นพ่อฟัง ครูปานก็ว่า บ่แม่นเสือไฟในบุงมันออกมากินไก่ติ หมาซุมนี้เห่าก็เลยถูกกัดว่า บ่น่าสิแม่นนะ เสือไฟคือสิสู้หมาหลายโตได้ ไก่ในเล้าก็บ่ได้เสียเด้อล่ะ นายอินว่า แต่ว่าเด็กน้อยว่ามันฮ้องก้อยก้อยคือจั่งผีกองกอยกับเสียงแมวเมานี่เด้อล่ะ มันสิเป็นหยังได้เอา นอกจากผีกองกอยกับแมวเป่าใหญ่ ครูปานว่า มันสิแม่นอยู่ติ มันคือสิมานำกันได้ นายอินสงสัย ก็ผ่านไปเป็นอาทิตย์พู้นละ ฮอดมื้อโกนต่อมา มันผัดเป็นมื้อขึ้นสิบสี่ค่ำ พอนายอินกับนางนวลพากันยู้รถไปทางปากทาง โดนเติบก็ได้ยินแต่เสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ดังฝ่าความเงียบมาค่อยๆ พอเสียงมอเตอร์ไซค์ดังห่างออกไปแล้ว ก็มีเสียงหมาเห่าเข้ามาแทน มื้อนี้เพิ่นผูกหมาตัวใหม่ไว้แทนบักเก่า เด็กน้อยสามคน นางแก้มนางก้อนแล้วก็นางการ พากันออกมานั่งเรียงกัน จอบเบิ่งอยู่ระเบียง ปล่อยน้องหลาผู้สุดท้องมันหงตะสองขวบเนาะ นอนอยู่ในห้องผู้เดียว บ่มีผู้ใดเว้าหยัง พากันส่องออกไปทางหมามันเห่า เสียงอีเกิ้งมันแปะสิเต็มดวงแล้วเด้ มันก็แจ้งเบิด บ่ทันโดนก็เห็นหมาสามสี่ตัวเห่าล่นล่นเข้ามาทางเถียงนา เสียงฮ้องดังก้อยก้อย แข่งเสียงหมาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา หมาบักนิ่นที่ผูกคาโซ่ไว้อยู่เหง้ากกบักขาม มันกระโดดโซ่ดังเค้งเค้ง เสียงโดดใส่แนวที่มันเห่า เสียงก้อยก้อยดังเข้ามาใกล้กว่าเก่า คนตัวน้อยๆจ้อยๆหัวฟูฟู เสื้อผ้าบ่ใส่ ผิวมันมันพุงโลโล หัวเข่ามันกลับไปด้านหลัง ตัวสูงประมาณจักเมตรกว่าๆนี่ละ สามตัวโดดย่องย่องใส่หมา หมาก็ถอยออก ผีกองกอยก็ยิงแขวคู่ ก้อยก้อย ผีกองกอย นางแก้มกับนางก้อนคิด แต่ว่านางก้านนี่บ่เคยเห็นผีกองกอยจักเทื่อเพิ่นก็ตื่นฮ้องเฮ้ย นางแก้มผู้เอื้อยใหญ่ฟ้าวเอามือปิดปากน้องไว้ แต่ว่าก็บ่ทันแล้ว ก็ยังผีกองกอยมันได้ยิน มันก็พากันหันขึ้นมาเทิงเถียงนา เด็กน้อยสามคนพากันหมอบลง มันหาทางเข้ามาเทิงเถียงนาได้บาดนี่ แต่ว่าเถียงนามันสูง แล้วมันก็แอมปูนข้างล่างเบิด เลยหาทางขึ้นบ่ได้ มันก็ย่างอ้อมวนอยู่จั่งซั้นแหล้ว หมาก็ไล่นำเห่าห่างๆ ผีกองกอยมันถือไม้ยาวๆแหลมๆมาพร้อม มันก็เอาไม้นั่นแหละเดใส่หมา เด็กน้อยสามคนพากันย้าน แต่ก็ยังหมอบจอบเบิ่งคือเก่า อยากรู้ว่ามันจะเฮ็ดอิหยัง บ่โดนก็ได้ยินเสียงฮ้องเมา เมา เมา ดังมาแต่ทางบุงซี มันดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนมาฮอดหมาตัวที่มันผูกโซ่ไว้ หมาตัวนั้นกระโดดใส่ แต่ว่าบักแมวเมาใหญ่นั่นมันใหญ่กว่าหมาบักคัก ตามันเป็นสีแดง โตสีเหลืองลายๆ คราวหนึ่งก็เห็นผีกองกอยโตหนึ่ง โดดขึ้นขี่ทั้งหลังแมวใหญ่ พยายามบังคับให้แมวเมายักษ์นั่นปีนขึ้นเทิงกกบักขามที่อยู่ติดเถียงนา ย้อนงามันเดออกมาใส่หลังคาเถิบพอดี แต่ว่าหมาโตแต่มันผูกโซ่อยู่เหงาบักขามนั่น มันกระโดดกัดแมวเมาใหญ่สะบัดเต็มแฮง ผีกองกอยอยู่เทิงหลังแมวใหญ่ก็ตกลงพื้น หมาซุ่มอยู่ข้างล่างก็พากันลุ่มซอยกัน มันโดดหนี ส่วนแมวเป่าใหญ่นั่นก็เอาเล็บตบหมา ฟาดกันอยู่คราวหนึ่ง หมาตัวนั้นก็ค่อยๆอ่อนลง ย้อนแมวเป่ามันตัวใหญ่กว่า หมาตัวอื่นก็พยายามแล่นเข้าไปซอย แต่ว่าผีกองกอยอีกสองตัวก็แล่นมาซอยคือกัน เดไม้สิแทงหมา ซุ่มเด็กน้อยอยู่เทิงเฮียน เห็นหมาเจ้าของน้อยกว่าแล้วก็สู้บ่ได้ ก็พากันฮ้องไล่ หยิบหยังได้เทิงเถียงนาก็ฟาดลงไปใส่ อีนางก้อนคิดได้ว่าพ่อเจ้าของเอาปืนพิงไว้ข้างฝาอยู่ชั้นล่าง มันก็ปีนบันไดลงมา หยิบปืนได้ก็ไต่ขึ้นไปหาหมู่ เดปลายบอกปืนไปทางผีกองกอยกับแมวเป่า ยิงบ่เป็นดอก แต่ว่าเคยเห็นพ่อเฮ็ดผีกองกอยมันย้าน เพิ่นก็เลยเฮ็ดนำ ผีกองกอยมันเงยหน้าขึ้นมาพอดี เห็นปลายบอกปืน มันพากันค่อยๆถอยกลับไป โดนเติบ หมาก็เซาเห่า แต่ยินแต่หมาบักที่มันติดโซ่คางืดเงืดก่อนสิเงียบ คราวหนึ่งก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นายอินผู้พ่อกลับมา เด็กน้อยพากันดีใจเอิ้นพ่อให้ฟ้าวเปิดประตู นายอินเห็นลูกถือปืนก็ตกใจ ดีว่ามันบ่ลั่นใส่กันนั่น พอยามมื้อเช้าเพิ่นก็เลยพาลูกมาฝึกยิงปืน แต่ว่านางแก้มผู้เอื้อยนี่บ่เอาเลย ย้านหลาย นางการก็ขี้โลก แบกปืนบ่แกน มีแต่นางก้อนผู้เดียว ยิ้มแป้ ดีใจ มันหลาย เพิ่นก็สอนใส่มือใส่ปืน แล้วก็ยิง เออ มันเฮ็ดได้วะ อีนี่บ่ฮู้จักย้านจักหยังเลยเนาะ นายอินคิด พอสวยมาแน่ครูปานก็ย่างมานา เพิ่นเห็นหลานสาวหัดยิงปืนก็ฮ้องขึ้น โอ้ มันคือเก่งทะละอีก้อน มึงต้องจังซี่นะ จังเอิ้นว่าเป็นหลานกู ครูปานว่า เด็กน้อยได้ยินจังสั่นก็แฮงมักย่อง พ่อว่าไปเอาปืนกับกระสุนอาคมอยู่ในบ้านมาจัดการมันโลด กระสุนธรรมดาเอามันบ่อยู่ดอก มื้อแลงเป็นมื้อวันพระใหญ่ มันต้องมาอีกแท้ ครูปานบอกลูกชาย ได้ยินจังสั่นหลังจากฝังหมาตัวนั้นแล้ว นายอินก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน โดนเติบก็ออกมา พร้อมกับปืนลูกซองแล้วก็กระสุนชุดหนึ่ง คืนนี้ครูปานสินอนเป็นหมู่เด็กน้อยอยู่ทง พอตีสองกว่านายอินก็ออกไปส่งเมียขายผัก เพิ่นออกเร็วกว่าเก่าเด้ เพิ่นก็จูงมอเตอร์ไซค์ไปสตาร์ทอยู่ไกลกว่าเก่าพร้อม คืนนี้บ่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เลย พอช่วงตีสาม หมาอีกสามตัวที่เหลือก็พากันเห่า ออกไปทางบุงพู้นแหล้ว ได้ยินเสียงฮ้องก้อยก้อยดังมา ครูปานจับปืนยาวมานั่งอยู่ระเบียง เหลียวไปทางเสียงฮ้องก้อยก้อย เด็กน้อยสามคนก็ตื่น ลุกขึ้นมานั่งข้างปู่ ปู่ปานเดมีดปลายแหลมให้หลานแต่ละคนถือไว้ ฮัดเทื่อมันมีหยังกะฟันละเด้อ ครูปานสั่งหลาน เด็กน้อยแต่ละคนก็เฮ็ดใจดีสู้เสือ ถึงสิย้านแต่ว่าพ่อกับปู่ฝึกไว้แล้ววังเว้น เสียงก้อยก้อยดังเข้ามาใกล้ๆ แล้วมันก็พากันแล่นเข้ามาใส่หมาสามตัวทันที มีหอกไม้ปลายแหลมถือมาพร้อม หมาก็แล่นหลบ ครูปานเห็นจั่งซั้นก็กดไกดังเปี้ยง บ่ถูก คืนนี้มันมาเกือบสิบตัว แต่ละตัวนี่ใหญ่กว่าเก่าอีก ซุมตัวสูงกว่าหมู่ประมาณร้อยยี่สิบนี่ละ ส่ำเด็กป สี่ ป ห้า เสื้อผ้าก็บ่นุ่ง กระโดดย่องย่อง แล่นมาทุบประตูเถียงนาชั้นล่าง ครูปานพยายามยิงซุมที่เห็นอยู่เทิงเดิ่น มันมาแล้ว โตใดก็มาฟันมันเลยด้า ครูปานบอกหลาน เด็กน้อยสามคนก็งึกหัวรับทราบ เสียงประตูข้างล่างมันถูกงัด เสียงดังเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบ แล้วก็งับเขา มันงัดเข้ามาบ่ได้ ผีกองกอยแต่ละโตก็แล่นเข้าไปประชิดผนังเฮียนชั้นล่าง เฮ็ดให้ครูปานบ่มีระยะยิง ครูปานก็เทิงย้าน ถ้ามันบุกเข้ามาได้นี่ เลาผู้เดียวกับเด็กน้อยนี่เอามันบ่อยู่แท้ ย้อนมันมีเทิงไม้แหลม แข้วก็คมๆซะแล้ว เลาก็คิดฮอดลูกชาย พ่อสูคือนานมาแท้วะ ครูปานว่า แต่บ่ทันที่จบประโยคดี ก็ได้ยินแต่เสียงลูกซองดังเปี้ยง อยู่เลาะใกล้ๆคอกงัวข้างเถียงนา เฮ้ย พ่อสูมาแล้ว ครูปานดีใจ พยายามเหลียวหาลูกชายจากชั้นสอง คราวหนึ่งเห็นแต่ฝูงผีกองกอยแตกฮือออกจากประตู แล่นไปเดินหน้ากระท่อม ครูปานเล็งไกยิงเปี้ยง ได้ผล มีโตหนึ่งล้มลงไปกองกับพื้น เฮ้ย ปืนอาคมยิงเข้าวะ นายอินกดไกอีกเทื่อหนึ่งเปี้ยง รอบนี้มีอีกตัวกระเด็นล้มลงบ่ห่างจากตัวเก่าปานใด ซุ่มที่เหลือฟ้าวแล่นมาลากหมู่ นายอินโดดขึ้นไปเทิงเตียง ยัดลูกกระสุนเข้าไปใหม่ กะสิยิงอีก เสียงผีกองกอยมันฮ้องก้อยก้อยก้อย แล่นลากหมู่กลับคืนไปทางบุงซี คุณพ่อเปิดประตู นายอินฮ้องบอกพ่อ ครูปานฟ้าวปีนบันไดลงมาเปิดให้ลูกชาย สองคนพากันออกสำรวจรอบๆเถียงนา ว่ามันมีผีกองกอยตัวใดเหลืออีกบ่ ก่อนสิย่างกลับคืนมาเทิงเถียงนาชั้นสอง เห็นแมวเป้าใหญ่มานำบ่มื้อนี้ นายอินถามพ่อ บ่ มื้อนี้บ่เห็นมันมานำเด้ล่ะ แต่ว่าผีกองกอยจั่งใดมาฮอดสิบตัวพู้นนี่ ในป่ามันยังอีกจักตัวบุ ครูปานว่า มันคือสิเครียดให้ผมไปยิงหมู่มันตอนมาหาลักกินปลาซะได้บุ เลยมาล้างแค้น นายอินว่า พอยามมื้อเช้าก็พากันลงมาเบิ่ง เห็นฮอยเลือดกองอยู่เทิงพื้นสามกอง แล้วก็ฮอยเลือดหยดเป็นทางนำไปพู้น ไปจนว่าสอดป่าบักถั่ว แสดงว่ามันพากันอยู่ในป่านี่ล่ะแท้ พ่อนึกไปฮอดเรื่องที่หลวงตาเพิ่นเคยมาอยู่นี่เว้าสู่ฟัง เรื่องว่าป่าฝั่งนี่มันเป็นเมืองอสุรกาย สงสัยสิเป็นพวกผีกองกอยนี่ล่ะว่า แต่ว่านายอินก็บ่กล้าย่างต่อ ตอนมาเก็บบักถั่วก็สิต้องระวังตัวเป็นพิเศษจักหน่อย พอกินข้าวเช้าแล้วก็ได้ยินเสียงแมวใหญ่มันฮ้องเงา เงา เสียงมันเป็นตาย้านคัก ดังมาแต่ทางหลังเถียงนา มันเป็นป่ามันอยู่หั้น แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นหลายต้น เสียงหมาสามตัวที่เหลือเห่าว่าซั่น แมวเป้ามันสิมากินไก่ตัวนั้น นายอินว่าก็พาลูกสองคนก็คือนางแก้มกับนางก้อนพายปืนย่างเข้าไปในป่านำเสียงแมวเป้าตัวนั้นไป แม่นเสียงแบบนี้บ่ที่มันมาน่ะนายอินถามลูกสาว บ่แม่นเสียงตัวนั้นใหญ่กว่านี้นางก้อนว่าย่างลัดป่ามันมาหมาสามตัวแล่นเห่าว่าซั่นเห็นแต่อีหยังจักอย่างแล่นวุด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 ไปสามพ่อลูกพากันแล่นนำดากเสียงหมาเห่าอยู่ข้างกกบักขามใหญ่ มันพากันแหงนหน้าขึ้นไปเห่าเทิงกกบักขามนั่นแหล้ว พอมาฮอดก็แหงนหน้าขึ้นไปเบิ่งเป็นแมวป่าขนสีขาวฟู โตบักงามแต่ว่าตามันนี่เป็นสีแดงแดงเป็นตาย้าน มันเกาะอยู่ง่ามกกบักขามเหลียวลงมาเบิ่งคู่ฟอฟอโตใหญ่แปะสิส่ำหมาบ้านเลยล่ะ นี่ขนาดยามกลางเว็นยังเป็นตาย้านถ้ามายามกลางคืนสิบ่เป็นตาย้านคักกว่านี้บ่ นายอินว่าเล็งปืนสิยิงแต่ว่านางกวนกับนางแก้มเลยเว้าขึ้น อย่าเฮ็ดมันเถอะพ่อปล่อยมันไปโลดเหลือตนมัน บ่ได้มันสิมากินไก่เฮานายอินว่าแต่ว่านางแก้มก็เว้าเสริมกันอีกฉันบ่อยากให้พ่อฆ่ามันแหมสุดท้ายนายอินก็ต้องปล่อยมันไปพากันย่างกลับมาเถียงนา ถ้ามันเป็นแมวเป้าโตที่ฆ่าหมาเฮาพ่อสิบ่จงเด้อนายอินบอกลูก หลังจากนั้นก็พากันเฝ้าระวังย่านแมวเป้าใหญ่หรือเสือไฟมันพากันบุกมากับผีกองกอยอีกแต่ว่าก็พากันถ่าอยู่หลายสินก็บ่เห็นวี่แววว่ามันสิมาสงสัยสิย้าน พ่อฮู้ว่าปืนลงอาคมเฮ็ดให้พี่น้องมันตายได้เลยบ่กล้าบุกมาอีกก็เป็นไปได้